เอา สวัสดีครับพี่น้อง ทางใกล้ทางไกล มากินข้าวรอบดึกนำกันบัดนี้ <laughs> นึ่งปลา เอานึ่งปลาโชว์เพิ่นก่อน นึ่งปลา อันนี้แจ่วนะครับ กินกับข้าวเจ้า มาบัดนี้ อย่าเว้าหลายใหญ่ห่าง อื้อหือ กินข้าวเจ้าได้พอ 2 นาที บ่หิวอีก มาเด้อ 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 ถ้าแม่นอยู่บ้านเฮาก็เท่าใด 5 ทุ่ม 2 ทุ่ม ประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวนี้บ้านเฮาเนาะ อยู่ไทยเนาะ
ตอนนี้ 5 ทุ่มเด้
เกาหลี 5 ทุ่ม ไทยก็ ห่วย มากินยากแต่ว่า มือหยุมหรือบ่ นึ่งปลาทับทิม แซ่บฟิตเกาหลี เด้อ มาเลยกินข้าว กินข้าวพร้อมกัน รอบดึก รอบดึก เวียกงานการบ่สร้างกินแต่ข้าว ข้าวเช้า บ่อยาก เอา ฝนตกพายุเข้า เป็นว่านเอาอยู่หน้าตึก วางแลงนี่ปลา นี่ กะหล่ำใส่นำ ครับ
หวานเดียว
รสหวาน กลางว่ะ เฮ็ดตัวมาห้องนะ
กลางยังบ่แม่นปลาขาว
นี่ว่ะ กลาง โอ้ ปลาเลย แซ่บ
เขามีนึ่งเห็ดพร้อมแซ่บ ที่หวาน
เออ ขึ้นฉ่ายนี่นึ่งก็แซ่บกันเว้ย
สมัยตะกี้เป็นเด็กน้อยนักเรียน เพิ่นนึ่งใส่อันลูกชิ้นขายอยู่หน้าโรงเรียน ขึ้นฉ่ายแซ่บ
แต่ว่ามากินดิบก็แซ่บคือกัน กาดมัน มันหยำกรอบๆ อยู่
มันหอม
แต่ว่าท้องปลาเนี่ยมันแซ่บเลย หนังปลานี่มันต้องตำแจ่วสิมันต้องกับข้าวเหนียว จะเข้ากัน
ข้าวเหนียวก็กินแซ่บคือเก่า
โอ้ เผ็ดแจ่ว บ้านเฮายามนี้หมกปลาซิว ปลาทั้งโต ครับ ได้ที่ 5 นาทีหรือเปล่า จักนาที
5
มันได้ 7 นาทีกว่า จังปิด
อร่อย
ไม่ว่าแซ่บ นี่ครับ มันกะหล่ำ <coughs> หวาน
กะหล่ำมีอีกได้อยู่ข้างใน ในหม้อ ไอ้บ่
มันบอกเรามันบูด
อิหยังมันอีก
มันกินบ่เบิด มันสิบูด โอ้ย โอ้ย บ่ได้เว้าพื้นว่ะ
พอป่ะ
7 นาที มา ไปละ